อ๋อไอ้เฮี้ยมันให้กูชุบเดียวเลยแต่มันแคนสีนั่นเลยเอ็มเฮดโอ้อะไอ้เจลเหรอกูส่องชื่ออยู่เนี่ยใส่มาได้บ้างไปก็ได้ไม่รู้ผมมาแล้วเนี่ผมมาห้าบ้านดำบ้านดำดุบบ้านดำดุบกูเก็บหัวใส่เฉยพี่ไม่ได้เก็บอย่างอื่นเลยนะโอ้โหเนี่ยคำคัญโรงพยาบาลยังอยู่นะบ้านดำปืนแม่งเหล็กเนี่ยกระโดดแป๊บยังไม่มีโอ้โหไกายเอ็ก

พี e ่ไม่หลับได้ไงวะถามจริงไปละเดินจันท้าไหนตับ5่าหนึ่งอันหนึ่งอยู่ไหนกันนะเล่นพีดีอรอพี่อยากจะโดนตัวหลังถ้าผมบอกขวาจะนอนแล้วเพื่อนกบอกพี่จะแข็งได้ไปละเม็ิกไหนวะอ๋อรวดรุดแล้ว หันตัวในสัตว์ตัวพี่กับเราใหญ่ยีกตายอีกอเยี่ยตายหมดมันเก็บจุดเต็มกูเล่นเลยกูกล่าดูดิเอาตายที่พี่ระเบิดหลังเล่นสี่ตัวยี่ห้อฝั่งเนี้ยกูกล้าวจเป็นง่ายเอาครับเดี๋ยวช่วยนองไงเอ็นพิงเดี๋ยวยไงอุนโดนไก่ลู่อ่ะยิงหน่ะยิงหน่ะขนาดไอ้ย่าไก่เอ็นสิบหกลู่กูเอ้ยเอ็นไก่ลู่น่ะน่ากูเชิดลู่ไหนกินหลับแล้วจะหลับแล้ว

อยู่ในรูกทงตัวเลยกว่าขวาเขาาโอ้โหตายว่ะหลังเข่าเข่าแรงด้วยนะหน้าเนี้ยเดี๋ยวอีกตัวนึงเล่นเกมของอยู่หลังหน้ากูนี่ต๊อบจริงดิหลังโล่จริงดิตายไม่ได้ยิงกูเฮ้ยเอาต๊อบมันมาไงเนี่ยโอ้โหกูเกือบตาย ต๊อปเตียกับเข้าบ no. oh. <many> <ed> ้านก่อนได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ละเพื่อนนึ่งปู่ได้ว่ะต๊อปโอ้เต็มเลยไหวปะตายอีกตัวต๊อปหน้ามึงโดดออกไปแล้วปัดตายหมดหมดไปแล้วตายไม่ต้อเพิจิตโดดจริงแฮ

Okay. Tại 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 tại. Ủa. Ừ. với lại vậy? Đi qua. Đi Đi qua. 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 Đi qua.